รากที่เป็นรากวนรากที่เป็นรากกอดต้นเราต้องสละทิ้งนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับหลายๆท่านที่ซื้อมะม่วงมะนาวมังคุดมาปลูกนะครับที่ซื้อมาจากร้านนะครับซื้อมาปลูกแล้วปรากฏว่ามันไม่โตสามปีสี่ปีผ่านไปมันก็ยังไม่โตผมขออนุญาตนำเสนอสาเหตุนี่เป็นหนึ่งในหลายๆสาเหตุที่เกิดขึ้นกับต้นไม้ที่เราซื้อมาปลูกปัญหานี้คืออะไรและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นมะนาวทูนเก้าไร้เมล็ดนะครับที่ผมซื้อมาจากที่ร้านผมจะมาปลูก ปัญหาที่พบกันบ่อยๆนะครับเมื่อเราซื้อมาจากที่ร้านเนี่ย เราไปปลูกแล้วปรากฏว่ามันไม่ขึ้นไม่โต ผมเคยนำเสนอปัญหาหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ กิ่งเสียบกิ่งนะครับเราต้องตัดที่เป็นพลาสติกที่เป็นเทปกาวที่เขาพันเอาไว้ตรงช่วงรอยต่อระหว่างต้นแม่แล้วก็กิ่งที่มาเสียบเอาไว้อันนั้นก็เป็นปัญหาที่หนึ่งที่ผมเคยนำเสนอแล้วคราวนี้เรามาดูอีกปัญหาหนึ่งครับปัญหานี้จะเป็นอยู่ที่รากครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู รากที่เป็นรากวนรากที่เป็นรากกอดต้นเราต้องสละทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับรากวนแล้วก็รากกอดต้น เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เราต้องตัดทิ้งเลย ระหว่างรากวนแล้วก็ราก รากกอดต้นนะครับนี่อุ้ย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  พึบออกมา รากกอดต้นจะอยู่ที่ข้างล่างนี่ครับ จะอยู่ที่ข้างล่างนี้เลย ที่เราซื้อมานะครับเขาเอาเก็บไว้ที่ร้านนานมากครับ จึงทำอันอันนี้ไม่ค่อยมี อันนี้จะไม่ค่อยมีรากกอดต้นนะครับรากกอดต้นเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้ครับเยอะๆเลยที่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มี ถ้ามันมีรากกอดต้นที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเวลาเราเอาไปปลูก เวลาเราเอาไปปลูกนะครับรากจะไม่ขยายครับมันจะกอดกันอยู่ตรงนี้เลยมันจะกอดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับไม่ขยายทำให้ต้นไม้ของเราไม่โตครับ นี่คือปัญหาครับมันจะกอดอยู่ตรงนี้ต้นไม้เราไม่โตมันจะกองอยู่ที่ก้นของถุงเพาะนะครับ จะเต็มเลยตรงนี้เราต้องตัดทิ้งนะครับอันนี้ไม่มี นะครับอันนี้มีก็มีน้อยนะครับแต่ว่าผมก็จะตัดเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะครับว่า เราตัดแล้วมันจะตายไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ตายนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมี ส่วนรากวน รากวนจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ นะครับ ข้างถุง พอมันเกิดมา แล้วมันไม่มีที่จะไปครับ มันอยู่ที่ถุงนาน มันก็จะวนรอบตรงนี้เลยครับ วนรอบตรงนี้เราก็ตัดทิ้ง อันนี้ไม่ค่อยมี อันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลยนะครับ รากกอดต้นแล้วก็รากวน เราสมควรที่จะตัดทิ้งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปปลูก ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย เพราะว่าเขาจะเกิดรากใหม่ขึ้นมา รากใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะแข็งแรงเลยนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเอาลงหลุมปลูกได้แล้วครับ ผมจะผสมดินเดิม อันนี้คือดินเดิมที่ผมขุดมานะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักผสมกันนะครับ เพื่อที่จะรองก้นหลุมให้กับเขานะครับ นี่ผสมกันเลย เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วนะครับ รากวนรากกอดต้นไม่ใช่เฉพาะมีในมะนาวอย่างเดียวนะครับ ที่ผมนำเสนอ มีในมะม่วงด้วยมังคุดละมุดลำไยที่เราซื้อมาปลูกเนี่ยครับ สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ